รสั้นเรื่อง เอาตัวรอดเมื่อโดนจับตัวไป ไปรับชมกันเลยจ้า นี่ลูกๆวันนี้แม่ พวกหนูปิดเทอมกันแล้วใช่ไหม แม่จะพาพวกหนู ไปสวนสนุก พวกหนูไม่เคยไปเลยใช่ไหมล่ะทั้งชีวิตเนี้ย เดี๋ยวแม่จะพาพวกหนู ไปเองจ้า ไม่ต้องงอพ่อเลย ว่าแต่แม่จะขับรถยนต์เนี่ยนะคะ เอานะ แม่ขับได้ มา ไปสวนสนุกที่ไอร์แลนด์ มันไกลเกินไป สวนสนุก ซากุระละกันนะ อยู่ใกล้ๆบ้านเอง แม่ขับโซเซมากค่ะ ใครว่าแม่ขับโซเซ โมเดลครับ แฝดโมเดลไปไหนอะ ไม่สบายค่ะ อยู่บ้าน ภาษาญี่ปุ่นไม่เห็นรู้เรื่องเลย โอเคมาลูก ถึงแล้ว สวนสนุกซากุระ เดี๋ยวแม่จะพาพวกหนูเข้าไปเลย ดูสิใหญ่มากๆ จะเล่นหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวแม่แวะไปซื้อไอติมก่อนนะลูก ลูกเล่นไปนะ อย่าไปไหนไกลนะ เร็วๆ คือแม่ต้องจับมือใช่ไหมอะ ถึงหนูจะเดินเร็วฮะ เครื่องเล่นไหนน่าสนนะลูก เดี๋ยวแม่แวะซื้อไอติมตรงนี้ก่อนนะ ลูกนั่งรอแป๊บเดียว แม่ซื้อแป๊บเดียวเท่านั้น พี่หมี ไว้คะ หนูขอซื้อไอติม3อันค่ะ ได้เลยครับ แม่บอกว่าเล่นอะไรก็ได้แถวๆนี้ ถ้างั้นเล่นชิงช้าสวรรค์ไหม ใหญ่มาก ลองเล่นดูพี่ หนูอยากเล่นเหมือนกัน รถไฟเหาะก็น่าสน อันนี้ดีไหม กลัวเปียก ม้าหมุน หนูชอบม้าหมุนน่ะ คนใครอะแต่งชุดดำๆ น่ากลัวจังเลย ช่างเขาเถอะ เขาน่าจะเป็นงานอะไรของเขา นี่ที่เธออยากได้ใช่ไหม ม้าหมุนเนี่ย ขี่แหละ ขี่อยู่ไหน <laughs> สนุกจังเลย ไป <coughs> ป้า บ้าคนนั้นก็หลอกไม่ได้เรื่องเลย ใครเนี่ยจะหลอกได้พวกเด็กเล็กนี่แหละ ไอ้คุณแมวตัวนั้นนี่ แมวนี่ สู้กับเขาเขามีไฟสู้นะ เด็กโตก็สู้ไม่ได้ เอ๊ะ นั่นเด็กสองคนนั้นนี่ ดีเลย มาตอนที่ฉันต้องการ แอบดูแล้วกัน ไป เบื่อละ ไปเล่นเครื่องเล่นอื่นดีกว่า เล่นเครื่องเล่นอันไหนดีนะ บอลลูนเหรอ รถไฟเหาะไหม ถ้วยหมุน นี่อันนี้ตัวเด่นเลย อยากเล่นน่ะ เขาบอกว่าเด็กที่มีอายุต่ำกว่า8 ปีห้ามเล่น แต่เราไม่รู้เหมือนกัน แม่ไม่บอก จำไม่ได้ หนูจ๊ะ มีบัตรประชาชนไหมคะ มีครับ โอเคจะขึ้นได้เลย ไอ้โมเดล เดี๋ยวรถจะไป เอ้ย เกือบแล้ว กลัว หนูก็กลัวเหมือนกัน อย่าว่าแต่พี่เลย หนูก็กลัว พี่กลัวจังเลย ไหนไว้เล่นอะไรกัน แอบดูอย่างห่างๆห่วงๆ เล่นไอ้นั่นกันเหรอ ชิงช้าสวรรค์ เล่นด้วยคนเด้ ขอดูบัตรประชาชนหน่อยค่ะ นี่ครับ เชิญขึ้นได้เลยค่ะ จะทำยังไงให้ตามเด็กสองคนนั้นทัน ช่วยเร่งให้หน่อยไม่ได้ไหมครับ ไม่ได้ค่ะ พี่รู้สึกว่าเหมือนมีใครจ้องมองเราอยู่อะ นั่นสิพี่ ไอโมเดล ไม่กลัวมันเอียงหน่อยเหรอ นั่งฝั่งเดียวกันน่ะ ไปนั่งฝั่งโน้นซิ เอาเหรอ เอาเหรอ ไม่รู้มาก่อนเลย ว่ามันจะเอียงด้วยอ่ะ นั่งฝั่งนี้ไม่ได้ มันบอกมันติดป้ายว่าห้ามนั่ง อ้าว เราก็ต้องนั่งฝั่งนี้ต่อไปเห็นไหมมันเอียง วิรู้สึกว่าตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากเลยนะพี่ ทำไมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยขยับเลยนะ ช้าช้าช้าเหมือนเต่าเลย ไม่สนุกเลยอ่ะ เดี๋ยวลองไปเล่นหาดดีกว่า เครื่องเล่นนี้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ แต่รถไฟเหาะมากกว่า ถ้าเกิดตกรางนี่ตายตายตาย อุ้ยสูงมาก ใกล้จะถึงสูงสุดแล้ว โห เสียวมาก เสียวมากเลยอ่ะพี่ ไอเด็กสองคนนั้นไปนู่นแล้วเหรอนั่นน่ะ ต่างกันแค่อันเดียวเอง อีกไม่นานฉันก็จะมาถึงเขาพวกเขาละ ดูวิวข้างล่างสิ เห็นคนทุกคนเลยนะ ว่ากำลังเล่นอะไรอยู่ โอ้ ดูสิวิวสวยมาก ว่าแต่ทำไมนี้มันเสียวจังเลย เสียวแทนเลย เขาไม่กลัวหน่อยเหรอเนี่ย ทำไมของฉันมัน ช้าจังเลย กระโดดลงไปดีไหมเนี่ย ไอเด็กสองคนนั้นไม่ใจร้อนเหมือนฉันหน่อยเหรอ ทำไมมันช้าอย่างนี้ กว่าจะลงมาได้ เด็กสองคนนั้นนั่งหาอีกแล้ว ต้องทำอะไรสักอย่างละ อ๋อ นึกออกแหละ ซื้อป๊อปคอร์น ไป ล่อดีกว่า นี่ไง พี่หมีบราวน์ครับ ผมขอซื้อป๊อปคอร์นสองถุงครับ ได้เลยครับ พร้อมใจกล้า กระโดดน้ำไปเลย หนึ่ง สอง สาม ไป กางเกงเปียก เฮ้ย หนู หนู พวกหนูสองคนน่ะ เรียกพวกผมเหรอครับ ใช่แล้ว ลงมา แล้วไอ้เด็กคนเนี้ยไม่กินเหรอ กินอะไรครับพี่ ฮะ กินอะไร ไม่เห็นพี่หน่อยเหรอ ตาบอดแล้วเหรอ คีวิน เขาชื่อคีวินครับ ฉายา ปล่อยให้เขาไปตามกระแสน้ำ เอ้ย พี่หนูอยู่นี่ เออ หรือไงเราอะ เปล่า พวกพี่อะซื้อป๊อปคอร์นมาให้พวกหนูด้วยแหละ นี่เห็นไหม อ่ะ เอาไปหนึ่งชิ้น และเอาไปหนึ่งชิ้น <laughs> แล้วคราวนี้ต้องเชื่อใจพี่แล้วนะ ตามพี่มา คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อ EP 2 นะคะทุกคน เอาโมเดลหาย ไอโมเดล เจอกันต่อ EP 2 จ้า